สวัสดีครับ ผมนายเกษตรพันธ์ดีครับ วันนี้ครับผมมีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องชาวเกษตรพันธ์ดีครับโควิดเริ่มซาออกไปแล้วครับ เริ่มซาไปแล้วครับ สินค้าเราเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ ใช่ครับ ส่วนใครที่สั่งปั๊มอยู่ครับ ปั๊มฟ้าปั๊มอะไรครับ รอสักหน่อยนะครับ รอคิวของเข้าครับ รอแป๊บเดียวอึดใจเดียวครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูปั๊มก่อนครับ ปั๊มที่เป็นปั๊ม 7.5 แรง 2 นิ้ว และ 7.5 แรง 3 นิ้วครับ เราใช้เครื่องตัวเดียวกันขนาดเดียวกันครับ แต่ติดปั๊ม 2 นิ้วกับ 3 นิ้วเฉยๆครับ ใช่ครับ แล้ว เพิ่มเติมคือความแรงมันเพิ่มมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะ เราใช้โรงงานเดียวกัน ใครที่เคยใช้เครื่องสูบน้ำปั๊มน้ำของเกษตรพันธุ์ดีอยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าเราเน้นที่คุณภาพครับ ตัวนี้ผมก็ยังขายในราคาเดิม เพื่อเป็นการขอบคุณกับพี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีที่ได้ติดตามและรอสินค้าเราอยู่นะครับ ตัวนี้ครับโปรโมชั่นเลยครับ 3,290 บาท ในปั๊ม 2 นิ้วนะครับ เครื่อง 7.5 แรง และ 7.5 แรงติดปั๊ม 3 นิ้วเนี่ยครับ เราขายที่ 3,490 บาทครับ เราขายกันในราคาโปรโมชั่นเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือความแรงที่เราทำให้ มันเพิ่มมากขึ้นครับ เราใช้เครื่อง 7.5 แรงเลย นี่ครับ เอาให้ดู นี่ เราใช้ 7.5 แรง เหมือนเดิมครับ คุณภาพแข็งแรง เพราะเราเน้นที่คุณภาพครับ ใช่ เราเน้นที่คุณภาพให้กับพี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ปั๊มตัวนี้นะ ก็ทุกอย่างถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วก็มีหัวใจหลักมันอยู่คือการดูดน้ำต่อสายครับเป็นน้ำเนาะ เวลาดูดน้ำครับ ทุกคนต้องมีตัวนี้ด้วยครับ ฟุตวาล์ว นี่ครับ นี่คือหัวกะโหลกเนาะแต่นี่เป็นหัวกะโหลกลิ้นสปริง ตัวนี้ครับ เวลาเราดูดน้ำเมื่อไหร่ครับ เวลาเราดูดน้ำ เราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับ น้ำจะกักอยู่ที่สายครับ เวลาเราพักเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ครับ เราไม่ต้องไปแบบว่าเติมน้ำในสายใหม่ครับ มันมีน้ำอยู่แล้ว เราก็กดสตาร์ทแล้วก็ล่อน้ำนิดนึงครับ มันก็ขึ้นมาแล้วครับ ใครที่ใช้เป็นจะบอกว่าใช้งานง่ายมากครับ ทุกคนมีเครื่องแล้วต้องมีตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็ขายแค่300 บาทเองครับ300 บาทครับ คุ้มครับ ตัวนี้มีทั้ง2นิ้วแล้วก็3นิ้วนะครับ นี่ครับ2นิ้วและ3นิ้ว ซึ่ง แข็งแรงทนทานครับ ใช่ ยี่ห้อมันดีอยู่แล้ว เราเน้นที่คุณภาพครับ ตัวนี้ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ 7.5 แรงชนปั๊ม 2 นิ้ว ผมขายที่ 3,290 บาทเท่านั้น แล้วถ้าเกิดเป็น 7.5 แรงปั๊ม 3 นิ้วครับ ผมขายอยู่ที่ 3,490 บาทครับ นี่ครับ เรายังทำราคาโปรโมชั่นดีๆ ไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรนะครับ ใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ หรือใครสนใจสินค้าอื่น ก็สามารถทักกันมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยา เครื่อง ตัดไม้เรื่องเลื่อยยนต์พวกนี้ครับ เรามี 5,200 เรามีสินค้าเยอะแยะมากมายครับ ฉะนั้นพี่น้องสามารถติดต่อสอบถามมาได้เนาะ นี่ก็คือปั๊มคุณภาพดีๆ ที่ผมก็มาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรพันธุ์อีกรอบหนึ่ง ก็ใครสนใจก็ inbox หรือโทรสอบถามผมได้เลยนะ ที่ 6463 539 ครับ 095 6463 539 โทรมาได้เลยครับ สินค้าดีๆ รอพี่น้องชาวเกษตรพันธุ์ดีอยู่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ